ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox กันแบบ two piece นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับในช่วงที่ทุกคนรอคอยนะ แจกผล ep สองนะครับผม กฎของการแจกผล ep สองนะครับผม พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับ เอา add ชื่อ add add ชื่อของผมมาแล้วก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ว่า กด sub แล้ว แล้วก็พิมพ์ชื่อของพิมพ์ชื่อในเกม Roblox ของคุณมานะครับ ประมาณนี้เลย กด sub แล้วก็ชื่อในเกม Roblox ต้องกด sub ด้วยนะครับ โอเค สำหรับคนที่ add ที่ผมไปเมื่อวานแล้ว ได้ของเมื่อวานแล้ว วันนี้ก็สามารถได้อีกนะครับ แต่ว่าต้องต้องพิมพ์ชื่อมาใหม่นะ เพราะว่าผมลบเพื่อน ผมลบเพื่อนทั้งหมดไปเลยนะ เมื่อวานนี้ นี่นะครับผมสำหรับของที่จะแจกก็อยู่ที่เดิมนะ ตรงนี้เลย อันนี้ก็เป็นตัวหลักผมนะครับ add อันนี้มานะ M A R K I C E N ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับผม add ตัวนี้มานะครับ อันนี้โอเปผมวางไว้แค่หก หกอันก่อนนะ จริงๆผมมีเยอะกว่านี้นะครับผม ผมแค่ยังไม่ซื้อนะ ตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแบ็คเล็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายผลสายฟ้านะ อันหนึ่งอันนี้มาว่ายตามผม ส่วนนี้ก็จะเป็นของที่ drop ที่สุ่มเกิดนะครับผม มีฮาคิอยู่สองเล่มนะครับ รีบๆหน่อยนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผลพวก noob นะครับผม อยากได้อะไรก็เข้ามาแล้วก็มาคุยในข้อความได้นะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อให้ อย่าลืมกดนะครับผม ต้องกด subscribe ด้วยนะครับผม กดไลค์กับกด subscribe นะครับ แล้วก็พิมพ์มาว่ากด sub แล้ว แล้วก็พิมพ์ชื่อในเกม Roblox ของคุณมานะ คนเก่า คนเก่าที่ผมเคย add ไปแล้วก็ต้องทำใหม่นะครับผม เพราะว่าผมลบเพื่อนไปแล้ว โอเค เข้ามาแล้วก็หยิบกันพอควรนะครับ อย่าหยิบไปกันเยอะนะครับผม แบ่งให้คนอื่นบ้างนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม อย่าลืมนะครับผม กด sub แล้วก็เม้นต์มาเลยนะ add ตัวนี้มานะครับ M A R K I C E N ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ